สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายชินวัฒน์ระหว่างครับ
และดิฉันนางสาวกติมาหมาละงูค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นสามหัวข้อที่เป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ครับว่าทำไมประเทศไทยจึงมีวุฒิสภาและอ่าในในสังคมไทยเนี่ยควรใช้ระบบสภาคู่หรือสภาเดี่ยวต่อไปครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณด้าและก็คุณซากิบนะคะขออนุญาตถามที่คุณด้าก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าเอ่อเพราะเหตุใดประเทศไทยถึงมีวุฒิสภาคะ
ก่อนนะคะว่าวุฒิสภานะคะมีหน้าที่อย่างไรบ้างค่ะวุฒิสภานะคะมีหน้าที่หลักในการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารและก็สภาผู้แทนราษฎรค่ะรวมถึงพิจารณากฎหมายก่อนบังคับใช้ด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะจะช่วยให้กฎหมายนะคะมีความรอบคอบแล้วก็ลดข้อผิดพลาดมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็หน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งของสวเลยก็คือมีบทบาทสำคัญในกระบวนการแต่งตั้งบุคคลในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญด้วยค่ะเอ่อดังนั้นนะคะดิฉันก็เลยเล็งเห็นว่าประเทศไทยนะคะควรมีวุฒิสภานะคะหรือว่าสวค่ะเพราะว่าจะได้เป็นระบบที่ว่าช่วยถ่วงดุลอำนาจและการตรวจสอบของการทำงานของรัฐบาลแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรค่ะเพื่อให้ประเทศการบริหารของประเทศไทยนะคะมีความรอบคอบและก็โปร่งใสมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่คุณด้าได้บอกไปนะคะว่าต้องการให้มีวุฒิสภาใช่ไหมคะเนื่องจากว่าจะได้ถ่วงดุลอำนาจและก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและก็เอ่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อความรอบคอบและก็ความโปร่งใสนะคะ
ครับคำถามต่อมาถามคุณซากิฟนะครับว่าคุณซากิฟเนี่ยคิดว่าในสังคมไทยเนี่ยควรใช้ระบบสภาคู่ต่อไปหรือว่าควรเปลี่ยนมาใช้ในระบบสภาเดี่ยวครับแล้วก็ทำไมถึงคิดแบบนั้นนะครับ
ระบบสภาคู่เนี่ยจะช่วยสร้างสมดุลทางการเมือง และเสริมความเข้มแข็งในกระบวนการตรวจสอบอำนาจของรัฐนะครับทำให้การบริหารประเทศมีความรอบคอบและยุติธรรมมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการปกป้องสิทธิของประชาชน และก็เสถียรภาพของประเทศนะครับ ระบบสองสภานะครับจะช่วยในการพิจารณากฎหมายและนโยบายมีความรอบคอบมากขึ้นนะครับ เนื่องจากการร่างกฎหมายเนี่ยมันต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งสองสภา ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ ซึ่งลดความเสี่ยงของการออกกฎหมายที่มีข้อบกพร่อง และเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ และมีและการมีระบบสภาคู่นะครับ ยังช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมือง เนื่องจากการมีสองสภาที่มีอำนาจแตกต่างกันนะครับทำให้การตัดสินใจทางการเมืองมีความรอบคอบและหลายมุมมอง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการปกป้องสิทธิของประชาชนและรักษาเสถียรภาพของประเทศครับ
จากที่คุณชาคริตได้ตอบไปนะครับว่าเออ ประเทศไทยเนี่ยยังคงเป็นสภาคู่อยู่เพื่อที่จะถ่วงดุลอำนาจเพื่อที่จะทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อที่ทำให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและก็ได้กฎหมายที่ที่มีที่ไม่ได้เอื้อต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อจะทำให้ประเทศเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็รักษาเสถียรภาพของประชาชนและก็สิทธิของประชาชนด้วยครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะแล้วมาเจอกันในช่วงต่อไปนะคะ
โอเคครับกลับมาช่วงที่สองนะครับโดยเรามาพบกับคุณเดียแล้วก็คุณมอสครับ
ค่ะก็ขออนุญาตถามทั้งสองท่านนะคะว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยหมายถึงอะไรแล้วก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและความมั่นคงของมนุษย์อย่างไรในสังคมค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับคือรัฐสวัสดิการหมายถึงระบบที่รัฐมีบทบาทในการจัดสรรสวัสดิการพื้นฐานให้กับประชาชน เช่น การศึกษาที่มีคุณภาพ การรักษาพยาบาล หรือไม่ก็จะเป็นประกันสังคม ที่อยู่อาศัย แล้วก็ในส่วนของการจ้างงานนะครับ โดยจะมีเป้าหมายเพื่อที่เพิ่มคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรม ให้กับประชาชนในสังคมครับ ก็ ในระบบนี้จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงสิ่งที่ จำเป็นในการดำรงชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพาภาคเอกชนได้ครับ ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงและสร้างโอกาสที่เท่าเทียมสำหรับทุกคนในสังคมด้วยครับ ในการลดช่องว่างระหว่างคนจนและก็คนรวยด้วยครับ และยังช่วยให้ประชาชนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกช่วงชีวิตด้วยครับ
มาก็คือจะพูดในส่วนของความสำคัญของรัฐสวัสดิการแล้วกันนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นปัจจัยหลักของการพัฒนาประเทศ เพราะว่าประเทศที่ดีก็คือต้องต้องมีรัฐสวัสดิการที่ดี แรกข้อแรกเลยก็คือสร้างความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำค่ะ รัฐสวัสดิการช่วยลดช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยทำให้ทุกคนนะคะมีโอกาสเท่าเทียมกัน ก็คือประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่คนคนรวยก็รวยก็รวยมากจนก็จนมากใช่ไหมคะมันก็เลยทำแบบมันก็เลยทำให้แบบเราอาจจะเห็นความต่างชัด ก็คือถ้ามีรัฐสวัสดิการเข้ามาช่วยตรงนี้ ไม่ว่าจะการว่างงานต่างๆ มาจะช่วยช่วยช่วยส่งเสริมโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมของไทยมากขึ้น โดยไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มที่มีฐานะดีค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสองก็คือเพิ่มศักยภาพของประชาชนค่ะ ในด้านของการศึกษาระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงได้ช่วยให้ประชาชนนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็คือการศึกษาในไทยตอนนี้ก็คือมันจะมีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง สิบห้า ปีใช่ไหมคะที่ฟรีอยู่ก็คือถ้าถ้าให้ดีกว่านี้ก็คือมันจะจนถึงปริญญาตรีมันก็จะเข้า เอ่อทำให้ทุกคนเข้าถึงมากกว่านี้ อาจจะตรงนี้อาจจะช่วยลดอาชญากรรมด้วยเพราะว่าถ้าทุกคนเรียนจบมีงานทำอาชญากรรมก็อาจจะลดลงด้วย ระบบสาธารณสุขที่ ที่ตอนนี้ก็คือจะมีสามสิบบาทรักษาทุกโรคค่ะในไทยก็คือ อันนี้ก็คือต้องยกความดีความชอบให้กับคุณทักษิณในช่วงที่เขาทำใช่ไหมคะก็คือมันก็ช่วยช่วยเยอะอยู่ ต่อมานะคะสส่งเสริมให้ประชาชนสามารถพัฒนาทักษะและศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ ในส่วนของหัวข้อสุดท้ายเลยก็คือเสริมสร้างเสถียรภาพทางสังคม ก็คือรัฐสวัสดิการช่วยลดปัญหาความยากจนและการว่างงานทำให้สังคมมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ประชาชนมีความมั่นมั่นใจในอนาคตลดความเครียดทางเศรษฐกิจและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น คือจริงๆในประเทศไทยดิฉันก็มองว่ามันก็หลายๆอย่างมันอาจจะมีมาแล้วก็คือสาธารณสุขการศึกษาแต่เหมือนระบบขนส่ง แบบที่เข้าถึงเหมือนอที่ปัจจุบันก็คือรถ รถไฟตลอดสายยี่สิบบาทก็คือยัง
ยังยังต้องรออยู่
ยังต้องรอยังต้องรอกันต่อไปเนาะ
ค่ะ
แล้วแล้ว
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ก็คือในสวัสดิการที่มีก็คือช่วยยกระดับเอ่อพื้นฐานคุณภาพชีวิตของประชาชนเหมือนที่อาจารย์หนึ่งได้พูดไว้ว่าเออถ้าหากว่าคนคนเราเนี่ยถ้ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วยังไงทุกคนก็ต้องมีความต้องการที่มากขึ้นอยู่ดีใช่ครับแล้วก็สำหรับในส่วนกับในรัฐสวัสดิการที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเงินหมื่นสำหรับคุณเดียแล้วก็คุณมอสเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้กันหรือยังคะ
คุณมอสได้หรือยังคะ
ยังยังเลยครับ
ยังไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ติดติดติดตรงไหนตอนนี้ครับติดตรงไหน
เฟสสาม
เฟสสาม
สาม
แล้วก็มีมีเคยไปได้รับสวัสดิการหรือว่ามีพบเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสวัสดิการรัฐบ้างไหมครับ
ในเรื่องของการ
อืมแบบที่เราตัวเองได้รับอะตัวเองเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง เหมือนเหมือนตามส่วนตัวที่พิธีกรเคยเจอก็เกี่ยวกับพวกเอ่อบัตรสวัสดิการรัฐในช่วงแรกๆก็จะมีความปัญหานิดนึงก็คือ เข้าไปมีการเข้าใช้จำนวนมากก็ทำให้เกิดการล่มทำให้เว็บล่มทำให้เกิดเกิดเกิดล่าช้าเออแต่ถ้าหากว่าถามถามว่าบัตรสวัสดิการรัฐดีไหมดีครับอาจจะจะช่วย
อันนี้ก็น่าจะไม่ทันเหมือนกันค่ะ ไม่ได้
ช่วยช่วยช่วยนิดนึงในการที่จะช่วยจับจ่ายใช้สอยให้กับคนในพื้นที่ได้
อันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของทุกคนอ่ะอาจจะกลัวเรื่องภาษีที่แบบเออจ่ายภาษีมากแล้วก็มันทำให้แบบจ่ายภาษีมากแล้วแลกกับอะไรล่ะประเทศไทยในเมื่อมัน มันมันไม่ได้เห็นใช่ไหมคะถ้าเราจ่ายภาษีมากไปแต่จริงๆอ่ะเหมือนในประเทศฝั่งยุโรปที่เขาจ่ายภาษีกันมากก็คือในส่วนนี้คือเขา มันมันก็แลกกับรัฐสวัสดิการที่สบายขึ้นแบบ
ที่มีที่ดี
ใช่ที่ดีขึ้นไม่ว่าจะขนส่งอะไรต่างๆการศึกษา ด้านสาธารณสุขต่างๆมันก็ดีมากแต่ว่ามันก็ต้องอยู่แล้ว
อืม
แล้วแต่ประเทศด้วยค่ะแบบผู้นำถ้าถ้าดีก็ก็ดีค่ะ
อืม ก็ดีก็ก็เหมือนเหมือนประเทศไทยในบริบทของประเทศไทยก็เรายังขาดความเชื่อมั่นต่อนักการเมืองอยู่ที่ว่าหากเราจ่ายภาษีที่เยอะไปแล้วเขาจะนำเงินของเราไปบริหารที่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นข้อกังวลอยู่ในความไม่เชื่อมั่นของนักการเมืองในประเทศไทยครับ
ใช่
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณเดียแล้วก็คุณมอสมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพักกันสักครู่นะคะแล้วมาเจอกันในช่วงต่อไปนะคะ
ช่วงที่สามครับกลับมาคำถามที่สามครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณตังเมฟาตินแล้วก็มิมี่นะคะกับคำถามแรกนะคะขออนุญาตถามที่คุณตังเมก่อนเลยนะคะที่ว่าคุณตังเมเนี่ยคิดว่าประเทศไทยจะสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นรัฐที่มีการจัดรัฐสวัสดิการเพื่อประชาชนอย่างทั่วหน้าเท่าเทียมได้หรือไม่ค่ะแล้วทำไมถึงคิดอย่างนั้นคะ
ดิฉันคิดว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปสู่รัฐสวัสดิการที่ทั่วถึงและเท่าเทียมได้ หากมีการดำเนินนโยบายอย่างจริงจังและ ต่อเนื่องค่ะ ที่ผ่านมารัฐเคยมีมาตรการสวัสดิการบางอย่าง เช่น ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือว่าบัตรทอง และกองทุนประกันสังคม ซึ่งช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาล และความมั่นคงทางอาชีพในระดับหนึ่ง หากมีรัฐบาลที่มีความโปร่งใส มีการจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนมากกว่าผลประโยชน์ทางการเมือง จะทำให้ ระบบรัฐสวัสดิการที่ครอบคลุมและเท่าเทียมเกิดขึ้นและพัฒนาได้ในสังคมไทยค่ะ
ครับขออนุญาตถามคุณฟาตินแล้วก็คุณมิมี่ครับคำถามคือ อยากให้รูปแบบรัฐสวัสดิการที่ คุณฟาตินและคุณมิมี่คิดว่าจะที่ต้องการที่จะทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมีรัฐสวัสดิการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดิฉันคิดว่าการศึกษาฟรีจนถึงระดับปริญญาตรีค่ะ การศึกษาเนี่ยถือเป็นพื้นฐานที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถพัฒนา คุณภาพชีวิตและมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานค่ะ ในปัจจุบันน่ะค่าใช้จ่ายในการศึกษายังคงเป็นอุปสรรคสำหรับหลายครอบครัวมาก โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยที่ไม่สามารถส่งบุตรหลานให้เรียนจนถึงอุดมศึกษาได้ค่ะ การศึกษาฟรีจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพค่ะ รัฐควรจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนค่าเล่าเรียน ค่าหนังสือ และค่าอุปกรณ์ทางการศึกษา รวมถึงให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ทั้งนี้หากดำเนินนโยบายนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ประชาชนมีโอกาสพัฒนาตนเอง สร้างรายได้ที่มั่นคง และลดปัญหาความยากจนในระยะยาวค่ะ
ค่ะคุณมิมี่ล่ะคะคิดยังไงคะ
ดิฉันคิดว่าควรมีเงินเยียวยาสำหรับผู้ว่างงานโดยเฉพาะบัณฑิตจบใหม่ ภาวะว่างงานเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะกลุ่มบัณฑิตจบใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์และยังต้องใช้เวลาในการหางาน หากไม่มีมาตรการช่วยเหลืออาจจะทำให้พวกเขาประสบปัญหาทางการเงิน จนต้องพึ่งพาครอบครัวหรือเข้าสู่ภาวะหนี้สิน รัฐควรกำหนดนโยบายเงินเยียวยาสำหรับผู้ว่างงาน โดยเฉพาะบัณฑิตจบใหม่ที่ยังไม่มีงานทำภายใน หก เดือนหลังเรียนจบ ซึ่งอาจจะกำหนดเป็นเงินสนับสนุนรายเดือนตามอัตราที่เหมาะสม เช่น ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแรงงานขั้นต่ำในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ควรมีโครงการฝึกอบรมทักษะเพิ่มเติม เช่น หลักสูตรดิจิทัล เทคโนโลยี หรือภาษาต่างประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสในการหางานที่ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน นโยบายนี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงิน ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากการศึกษาเข้าสู่การทำงาน แต่ยังช่วยให้บัณฑิตมีเวลาพัฒนาทักษะและหางานที่เหมาะสมกับตนเองมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดอัตราการว่างงานในระยะยาว และสร้างแรงงานที่มีคุณภาพให้กับประเทศค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการเสนอแนวแนวคิดหรือว่านโยบายที่คุณฟาตินแล้วก็คุณมิมี่ได้เสนอมานะครับ ก็คือมีกรณีการกรณีกรณีการศึกษาฟรีจนถึงระดับปริญญาตรีแล้วก็เงินเยียวยาสำหรับผู้ว่างงาน โดยเฉพาะบัณฑิตจบใหม่ โดยก็โดยการศึกษาฟรีจนถึงเนี่ยเป็นนโยบายของหลาย ๆพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลอยู่แต่ก็ยังไม่ได้มีนโยบายนี้ไม่มีไม่ได้มีสวัสดิการนี้เกิดขึ้นจริง และคิดว่า และคิดว่าถ้าหากมีนโยบายนี้เกิดขึ้นจริงสำหรับพวกเราที่เป็นนักศึกษาแล้วที่เป็นนักศึกษาอยู่ก็คิดว่าเป็นเป็นสวัสดิการที่จำเป็นสำหรับตัวตัวพวกเราแล้วก็ตัวรุ่นน้องหรือตัวลูกหลานเราที่จะเข้ามาศึกษาในระดับอุดมศึกษาในอนาคตครับ และในส่วนพวกเราที่จะไปสู่เมื่อเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยเราก็มีความกังวลที่ว่าเมื่อจบไปแล้วเราจะมีงานทำหรือเปล่า ก็เลยว่านโยบายในนโยบายนี้หรือสวัสดิการเนี่ยคิดว่าหากมีหากมีขึ้นมาแล้วทำให้เราไม่ทำลายข้อกังวลเหมือนเหมือนหรือว่าลดข้อกังวลของเราได้สำหรับที่จะมีเงินเยียวยาในการตอนที่เราว่างงานหรือกำลังหางานอยู่สำหรับบัณฑิตจบใหม่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะคะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคำถามและคำตอบสามข้อก็คือทั้งสวและก็คำถามเกี่ยวกับสวัสดิการรัฐแล้วก็ในส่วนของรูปแบบรัฐที่อยากที่เกิดขึ้นในไทยก็คือทั้งเรียนฟรีแล้วก็เงินเยียวยาสำหรับผู้ที่ว่างงานโดยเฉพาะบัณฑิตใหม่ก็เป็นรัฐสวัสดิการที่ดีที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงทั้งในส่วนตัวของผู้ผู้พูดแล้วก็ทั้งในส่วนตัวของผู้ที่เรียนอยู่ก็อยากให้มีรัฐสวัสดิการนี้เกิดขึ้นทั้งจะได้ประโยชน์ทั้งตัวตัวเองแล้วก็รุ่นน้องหรือลูกลูกลูกหลานๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาต่อในอุดมศึกษาแล้วก็สำหรับนโยบายเยียวยาเงินของผู้ที่ว่างงานก็อยากให้เกิดขึ้นจริงเพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่ว่างงานในปัจจุบันครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เราสองคนก็ขอลากันไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ